โอเคมาต่อเลย เฮ้ย เราเจอไม้อ่ะ
ใช้ไม่กิ่งไม้เลย
นี่คืออาวุธในการล่านะ ยังมาช่วยเขาสร้างบ้านด้วยนะ มันเหมือนกับว่า Minecraft แบบ real life นะครับในชีวิตจริง
โอ้ย ปล่อย ปีนไป
<laughs>
เนื้อหนูจะเอาอันนี้ ปล่อยได้อย่างนี้เนี่ย
ตัดภาพไปตอนที่เขาสร้างเสร็จกันเลยดีไหม
ไปเลย
เจอกระป๋องเป๊ปซี่ด้วย
เอามาทิ้งไป เอาทิ้งไป หนูเสียเวลาอะไรแตะต้องอะเนาะ
ตอนนี้ผมถือกล้องอยู่เลย ไม่สามารถขึ้นไปได้นะ ขึ้นไปก็มีโอกาสเสี่ยงที่กล้องจะพังได้นะ
ผัดไทยวุ้นเส้น มียำคอหมู มีลาบ มีอะไรเอาอะไรดีจ๊ะ
อย่าไปดึง
แกงมีแกงฟักทองต้มยำ ใช่วันนี้มีแกงฟักทองแล้วก็หวานสะเดา
ใช้ไม่ได้ละ ไปหา
มียำ
ใหญ่ เอาไว้ที่ตัวเอง เอาไว้ตรงนั้นอันนั้นที่เก็บของ อันนี้ที่เก็บ
เนิร์ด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 รู้ไหมว่าอันนี้ไว้ทำอะไร
เนี่ย
รู้ไหมว่า
ก็เอาไว้ถูด อืม
พอยังที่จะได้ตัดคลิปละ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน
เอาให้เลิกก่อนจะบอกคอ หมูย่าง ก็ตามไป
ต้องตามผู้หญิงคนนั้นไป ต้องตามไปครับ โอ้โหนี่ ผู้หญิงคนนี้เขาตามมา เอามาตามมาทำซากไม้นะครับ อันนี้ก็เยอะด้วยเช่นกัน โอ้โหเนิร์ด
เราจะไปเอาไว้ในที่เก็บของก่อน
กูสุดยอดมาก เนิร์ดเนิร์ด
อ๋อ นี่เอาไว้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 นี่
เนิร์ดเนิร์ด
อันนี้ที่เก็บของอันนี้ที่เก็บของอันนี้ที่ตรงนี้คือที่เก็บของ
พอยังเนี่ย แบตพี่จะหมดนะเนี่ย
เหลืออะไร
เออ เปิดดูไม่ได้ เพราะว่ามันถ่ายคลิปอยู่
เปิดดูดิ
ถ้าแบบพี่หมดนะ
เหลืออะไร
ไม่มันไม่รู้มันเปิดตกไม่ได้พี่กำลังจะเปิดมันเปิดได้
หมา
เปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้
ไหนพี่อินขอดูหน่อย
เปิดไม่ได้
ขอดูหน่อย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เดี๋ยวจะขึ้นบ้านใกล้นานแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัด part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวไว้ถ่ายอีกทีหลังนะครับโอเค
เอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวไว้ต่อ part หน้าด้วยกัน